โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาแล้วหายไปอย่างยาวนาน ด้วยความที่ตัวเกมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วอะเนาะ ทุกคนรู้แล้วว่าเกมมันต้องทำอะไรบ้าง อ่ะ และคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ลงโหมดฝึกซ้อมเนาะ ก็เอาไว้ดูสนุกสนุกเวลากินข้าวก็แล้วกันเนาะ เอ่อ ก็คือประมาณว่า เอ่อ ดูให้อร่อยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคครับ ไป โอเคมา เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวละครผมกันสักหน่อยดีกว่า ก่อน ก่อน ก่อนลงไป ก่อนลงไปบวก ปัจจุบันนะครับ ผม เอ่อ แต้ม สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ผมเติมก็ยังคงเท่าเดิมเหมือนเดิมนะ เอ่อ อ๋อ เติมเพิ่มมาหน่อยนึงครับ เอ่อ ผมเติมไปเท่าไหร่วะ สามร้อย หรือ ห้าร้อย บาทนี่แหละ เอ่อ อ่ะ เนี่ย ขีดมันจะขึ้น ห้า แล้ว ผมก็ไม่ทราบตัวเลขแน่นอนนะว่า เลเวล ห้า เนี่ย จริงๆแล้วเขาเติมกันไปเท่าไหร่ ส่วนตัวผมน่าจะประมาณ สามพันสองร้อย ถึง สามพันห้าร้อย น่าจะราวๆนี้นะครับ ก็พลังก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน คนที่เติมระดับนี้แล้วเล่นทุกวันเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไป สองหมื่นเก้าพัน ได้แล้วนะ ส่วนตัวผมเนี่ยพลาดกิจกรรมไปเยอะ ย้ำไม่รู้จะกี่คลิปแล้ว ไม่รู้จะต้องย้ำกี่คลิป ซึ่งผมเอาเงินมาก็ เนี่ย เอามาลงกับกิจกรรมเนี่ยครับ เพราะว่าตัวผมนั้นขาดแคลน silver มากเลย ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ ก็ถ้าใครขาดแคลน silver ก็ เติมแล้วก็มากดแล้วก็มาแลก silver เอาแล้วกันนะครับ ซึ่งมันได้เยอะมากนะ น่าจะเป็นกิจกรรมที่ได้ silver เยอะที่สุดแล้ว เท่า เท่าที่นี่มา เท่าที่ดูมา ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้แหละ เอ๊ะ ทำไมวันนี้มันดูเงียบๆเหงาๆ แต่จริงๆแล้ววันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคนะ ไม่ค่อยมีคนชื่อคุ้นๆแบบ เออเจอชื่อแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค วันนี้น่าจะเจอคนที่ ชื่อแปลกๆหมดเลยนะ แทบจะเรียกได้ว่าไม่คุ้นเลยวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องดีแสดงว่าเกม ไปเปล่า จัดว่าไป ตัวท้ายไม่น่ามีปัญหาแล้วมั้ง เขาน่าจะวิ่งเข้าบ้านไปแล้วล่ะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ โอเค easy เอ๊แต่ละคนชื่อไม่คุ้น เออ ค่อยสนุกหน่อย เอ๊แต่คนนี้คุ้นอยู่ ทีมเรา ไป ไปกันเลยดีกว่าเพื่อน อย่ามา เอ๊เออ ว่าแต่เกมหลายๆคนยังหลุดกันอยู่ไหมอะ คือผมยังหลุดอยู่เลยอะ เวลาเข้าโหมดเนี้ย ผู้พัฒนาเขาก็ไม่ปรับปรุงเลย หลุดบ่อยๆ ถ้ากดสี่คนเนี่ยจะรู้ดีเลย สลับกันหลุด อ่ะ เปิดทางขวาเหมือนเดิมครับ เงียบกิ๊บ ส่วนทีมมาขวาเหมือนกัน โอเค งั้นเราขึ้นหน้าให้แล้วกันเพื่อน เราคือกองหน้า เอ๊ฝั่งนี้มัน ทำไมมันเงียบแบบนี้วะ ส่วน โอ้โห ไม่โดน โอเค หนึ่ง เอ้ย ไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห เอาใหม่ ตั้งสติ ตั้งสติ เกาะตะตะ ฮะ เลือดเลือดเพียวๆ สไนสองนัดไม่ล้มได้ไงวะ โอ้ my god เพื่อนพร้อมเปล่า เราทำอะไร เข็มฉีดยา ต้องถึงมือหมอ ไม่อยากให้มันชุบ เดี๋ยวมันปล่อยโดนมาชุบ โดนชุบไวครับ อ้าว ไม่ใช่ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เรายังไม่ได้ทำอะไรในตานี้ โอคอยิงบ้าง โอ้ อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค จัดว่านิ่มอยู่ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้เล่น ได้เล่น โอ้โห เห็นแรงแต่ละคนแล้ว แม่ ดีจริงมาอยู่ทีมครับ โอเค ตอนนี้ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ยังไงก็วิน แต่ละคนคือแบบตึงๆทั้งนั้น มี มีคนมาแบกแบบนี้ แจ๋ว เดี๋ยวเราจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ตานี้ เดี๋ยวเราจะถือสไนยืนห่างๆ อย่างห่วงๆ โอเค ตำแหน่งเดิมครับ ตาเอ เฮ้ย โอ้โห เขาบุกกันเลยว่ะ บุกกาดซ้ายเลยนะ โอเค เราอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆก็พอ ไม่ต้องทำอะไรครับ เกมนี้น่าจะ easy อ้อ เป็นไง น็อกแล้วหนึ่ง เรานั่งเฉยๆก็ได้แล้วมั้ง โอเค ขอไปสอดแนม อยากเล่นไม่ใช่อะไรหรอก อ้าว เฮ้ย อ้าว ยังอยู่เหรอ เราก็นึกว่าลง ทำไม ทำไมทางซ้ายทีมกูไปหมดเลยวะ เอ้าผมไม่ได้ดู คือแบบ <coughs> ทางผมบวกอยู่สองตัวไง สองสองใช่ป่ะ เพื่อนผมก็ฮิวผมอยู่ อ้าวผมก็นึกว่า easy โอเค แต่ว่ารอบนี้ชื่อซ้ำๆหน่อยนะ ว่าแต่วันนี้คนที่ชื่อ เอส สาม นี่เขา กดบ่อยๆ โอ้โห เอ๊ะแต่ดูจากเชิงแล้ว ผมว่าฝั่งผมเนี่ยแหละน่าจะไป <laughs> โอเค ชุบรอเลยแล้วกัน ดูจากเชิงแล้วแบบยืนรอแบบนี้ไม่น่าจะไหว เกมนี้มันต้องวางเป้าแล้วโผล่ไปยิงเพื่อน ยืนรอมันเสียเปรียบ เฮ้ย โอ้โหบุก เพื่อน เราสองคนเนี่ย เอ้ย กดเจอคนนี้อีกแล้ว คน ไอ้ <chuckles> คนที่เราชุบเมื่อกี้นี่หว่า ที่นอนตายอยู่ข้างบนสองคน <chuckles> พิมพ์หัวเราะมาด้วย ฮ่าฮ่าอะไรล่ะเพื่อน มึงกินข้าวก่อนมาปะเนี่ย อย่าเป็นลมบ่อยนะ กู กูไม่ชุบไปนะมึงถ้ามึงล้มตาเนี้ย แต่น้องเขาก็กดเวลาไล่เลี่ยกับเราแหละ มี ตัวเอ้ย <chuckles> ทำไม แป้นพิมพ์ผมเป็นอะไรวะ ทำไมมันกดไม่ค่อยจะติด เมื่อกี้ผมกด A แล้วก็สไลด์นะ แต่ว่า ทิศทางที่มันไปคือตรงดิ่งเลยเว้ย เฮ้ย เพื่อนบุกแล้วเหรอ เฮ้ย เพื่อน รอกูด้วย เย็ดเค เอาเรื่อง มีคนแบกอีกแล้วตานี้ ไปไปไปเพื่อนไป นำเลยนำ อ้าว อ้าว ข้างหลังเหรอ เอาแล้ว โอ้ ไม่ต้องทำอะไรละ โอ้ ไม่มีบท เอากูยิงแม่งตัวไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ให้กูได้ทำอะไรบ้างเหรอเพื่อน โอ้โห มึง ปัด เอ้ย กูได้มีบท เออ ล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ โอเค แบบนี้เขาเรียกมีบทได้เหรอวะ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห มีคนแบกนี่มันดีจริง โอ้โห คนนี้มันตึงอยู่นะ จำชื่อมันได้อยู่ มันถึกอะ ว่าแต่เกมนี้เขามีคนเล่นสายถึกกันบ้างไหม อยากรู้จัง ด้วยความที่มันเป็นแนวเกมแบบ เอฟ พี เอส อย่างเงี้ย แล้วแบบ อย่าบอกนะว่าหลุดสองคนน่ะ ช่างมันแล้วกัน วันนี้ถือว่าถอดสมองเล่นไป เอ เฮ้ย ไม่หลุด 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 โอเค ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห มันบุกกาซ้ายอย่าง อย่างไวเลย เอาไปก่อนหนึ่งเม็ดแทนคำทักทายที่ปลายคาง เอ่อ เพื่อนไปขวา มึงปามาทำไมเนี่ย มีคนคุมซ้าย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน ไปเทรดเทรด เดี๋ยวเราเล่นตำแหน่งนี้ให้เพื่อน ไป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  <laughs> เหมือนมันได้ยินเลย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย ไอ้คนนี้มันตึง ผมจำได้ แป้นพิมพ์ผมเป็นไรวะ กดอะไรแล้วมันแบบ มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยติดแล้วมันก็มั่วซั่วหมดเลย เออ เล่นตั้งนานอยู่ที่เดิม เออ วันนี้เล่น รู้สึกว่าเล่นแล้วรู้สึกสนุกมากเลย เพราะว่าเจอคนที่แบบว่าชื่อแปลกๆ แสดงว่ายังมีผู้เล่นอีกเยอะแยะ ถึงแม้ว่าแชทโลกจะเป็นเกมที่ เอ่อ ใช้คำว่าไงดี แม่งโคตรป่าเถื่อนเลย นี่มันเกมอะไรก็ไม่รู้ แชทโลกเป็นอะไรที่แบบ โห นักเลงแบบถือไม้ทุกคนอะ ทางขวา ถ้าเอ มีคนเล่นไหม ไม่มีคนเล่น อ่า อืม ไอ้บ้า โอ้โห พันเจ็ด โอ้โห โคตรแรง ทั้งชีวิต โอ้โห ยังยิงโดนกูตอนสไลด์อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กูยิงคนนี่แบบเต็มที่เลยนะ พันหนึ่งนี่คือแบบสำหรับผมนี่คือแรงอะนะ ไอ้คนเมื่อกี้ยิงผมพันเจ็ด เหลือจะเชื่อ อ้าว โอ้โห แบบสถานการณ์ตานี้แม่งไม่ ไม่ work เลยว่ะ พระเอกจากหลุมศพ โอ้กูมาได้ไงวะ โดรนใครวะ ฮีโร่จัดเลย เอ ชื่อแต่ละคน เอ้ย โอ้โห ชื่อมันเท่ว่ะ จอห์นวิก แต่แบบทีมกูนี่คือแบบ แรงแบบแบงโกก็มีอ่ะ แล้วฝั่งนู้นแม่งแบบตึงๆทั้งนั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นแนวรับเอาแล้วกันนะ หวังว่า ตี้เราจะรู้นะว่าจะเล่นแนวรับ โอเค เออ เอ้ย ไม่ไม่ เออ เกาะดิ เออ เงี้ย อ๋อ ไม่โดนได้ไงวะ ต้องมีอะไรผิดพลาด ตรงไหน เอ เราต้องเล่นเกมรับว่ะ เพราะว่าฝั่งเราแม่งแบบ เอ๊ะ ว่าแต่เวลทีมเรานี่ ก็ไม่ได้แย่นะ หกหกทุกคนเลยนะ แต่บางคนยังแรงโกอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเล่นฝ่ายรับแน่นอน บุกมาเลยเพื่อน ฝั่งไหนตึงกว่า จะให้แรงเราน้อยๆไปบุกได้ไง อ้าว ศึกป่าช้าซะมั้ง หรือฝั่งเขาหลุดวะ แต่อย่าเลย ต่อให้เขาหลุดเราก็ไม่น่าจะชนะเขาอยู่ดีอะ ทีมผมนี่แม่งแบบ แบบอะไรวะ แบบรอเต็มที่อะ คุมโซนเต็มที่ ไม่มีใครย่างกายออกจากบ้าน คือแบบทุกคนแบบเหมือนกับว่าประมาณว่าเป็นงานกันหมดอะ รู้ว่าสถานการณ์นี้ควรทำอะไร แต่คนนู้นแม่งอย่างลึกเลย เออ นิ่งไว้ เหมือนได้ยิน นิ่งกันแบบสุดๆ เอ่อ ทีมหลุดรอแป๊บ อ๋อ กะแล้วว่าฝั่งนู้นเขาหลุดจริงด้วย เอ่อ สี่สิบสี่ วิสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ย เอาว่ะ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วว่ะ มีคนมาว่ะ โอเค เดี๋ยวผมตั้งค่ายกลรอนะ ผมจะไม่บวกตรงๆนะ โอเค มาแล้ว วาง เอ๊ะ เขา อ้าว ไอ้เหี้ย มันถอยไปนู่นแล้วว่ะ ได้อยู่มั้ง โอ้โห ไม่เล่นเลยว่ะ อ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ มันมายิงแล้ว มันมายิงเอา damage แล้วมันก็ไป โอ้โห เหลือจะเชื่อ เฮ้ย มันวิ่งยาว <chuckles> หัวเราะด้วย โอ้โห โคตรชั่วเลย เวร มันมายิงเอา damage แล้วก็วิ่งกลับ โอ้โห ชั่ว อ้าว อ้าว กูชนะได้ยังไงวะ เดี๋ยวใครยิงเพื่อนเราใครฮีโร่ อ้าว อ้าว แล้วเราชนะได้ไงวะ <laughs> หัวเราะทีหลังดังกว่าว่ะ เออ ใครลูก จี เอ็ม เนี่ย โอ้ ตานี้ค่อยยังชั่ว นึกว่าจะเจอพวก Glorious มาร์ตี้ เจอบ่อยๆ แล้วก็แพ้บ่อยๆ ไม่รู้จะสู้ยังไงเลย ปกติยิงคนอื่นเข้าหัวนี่ยังมีแบบ เก้าสิบ อะไรพวกนี้ เจอพวกนู้นแม่ง เจ็ดสิบ แปดสิบ เฮ้ย ให้กูขึ้นด้วย กูเล่นด้วย ข้างบนเนี่ย เออ เงียบกริบเลยว่ะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีใครเล่นกลางเลย อ้าว เขายิงกันตรงไหนวะ ขวาเหรอ ไปเลย เอ้ย <chuckles> ผมก็นึกว่าเขายิงกันระยะไกล โอ้ ยิงกันระยะนี้เองเหรอ โอ้โห โอเค เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเลนเลย เปลี่ยนเลนเล่นเลยแบบนี้ โอเค เลนนี้ดีกว่า คุ้มสุด เออ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตานี้ชนะแล้วมั้ง เออ โอเค มันเหลือเลือดอยู่กระจึงหนึ่งอะไรนั่นน่ะ แบบนี้ก็กินนี่ โอ้โห แปดสิบหก อ้าว เพื่อนผมล้มหมดเลย เออ <laughs> ขอเวลาแป๊บนึง โอเค โอเค โอ้ เมื่อกี้เมา อึ๊บ โอเค ได้ฟรีหนึ่งครับ ฝั่งนั้น อ๋อ น่าจะเหลือแค่นั้นแหละ เพราะว่าตัวนี้ล้มอีกตัวหนึ่งฝั่งสาม เฮ้ย โอ้ย ระเบิด เฮ้ย ว้าว โอเค เก่งชิบหาย โอ้โห ด่านนี้เป็นด่านที่แบบซอกซอยเยอะไม่ค่อยชอบเลย แล้วก็เป็นจุดที่สไนเล่นสนุกก็จริงแต่ว่า ลำบากลำบากเพื่อน เวลาถ้าเราล้ม เอ๊ะ เพื่อนเราไปไปซ้ายหมดเลยเหรอ โอ้โห เล่นเจอที่ <laughs> เหี้ยมาโจเป็นลูกปิงปองมาเลย หลอกดาว โอเคครับ และคลิปก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง กินข้าวกันอย่างอร่อยไหมเอ่ย ซึ่งผมแอบหวังลึกๆนะ ว่ามันจะมีโหมดแบบว่า balance อะ ปรับ balance ก็คือ stack ไม่เกี่ยวครับ คือเล่นโหมดแบบนี้แหละ เก็บ rank แบบนี้แหละ แต่ว่าเราเลือกปืนเองแบบเอใครใช้ เอ เค ใครใช้เวกเตอร์ ใครจะใช้ปืนฮิล ใครจะใช้ปืนระเบิดอะไรเงี้ย แต่ว่า stack ทุกคนจะเท่ากันหมด จะได้วัดฝีมือกันแบบสนุกๆไปเลย แอบหวังนะ แอบหวังว่ามันจะเข้ามา แล้วก็ใครเป็นบ้างไหมครับ แบบว่าระบบเกมมันเสียงมันอยากจะมาก็มา อยากจะหายก็หายไปอ่ะ ผมนี่แบบรำคาญมากเลย เพราะว่าปกติแล้วเวลาผมยิงคนอื่นอยู่ ผมไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองหรอก ผมจะฟังจากเสียงเอาเวลาที่ผมโดนยิงนะ เวลาเสียงหายผมก็จะโดนยิงฟรีอยู่บ่อยๆ แล้วก็หลุดบ่อยด้วย โอเคครับ และคลิปในวันนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม และในวันนี้ก็สวัสดีครับ